ครับ สวัสดีครับ วันนี้พาทีมงานออกครับผม เถ้าแก่ไม่อยู่ครับ เถ้าแก่ไปเอาแมคโครที่อุทัยธานีนะครับ ผมก็เลยเอาแมคโครออกมาทำงานนะ งานที่มาดูครับ แกบอกว่าวิ่งได้ไหม แต่ถ้าฝนไม่ตกวิ่งได้ครับ ก็ใส่ดินไม่เยอะครับ ใส่ประมาณ 3 ถึง 4 ปุ้งกี๋ครับผม แต่ดินก็เผลอไม่ได้นะ ถ้าเผลอเอารถเดินแบบงัวนี่จมไม่รู้ตัวเลย ผมทิ่มดูนี่มิดปุ้งกี๋เลยนะครับ แล้วใบแท็กก็เล็กด้วย รถไอ้เจ้าวายวายเรานี่ นู่นครับ ไปเทอยู่นู่นไกลนี่ เดี๋ยวมา พอ พอ ถอยอะไรใกล้ขนาดนั้น เดี๋ยวก็เบรกไม่อยู่หรอก แต่ดินมันน้อยนี่มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ก็ค่อยไป ก็ใส่ 3 ถึง 4 ปุ้งกี๋นี่แหละครับ มันวิ่งไม่ได้เนาะ เจ้าของเขาก็ยอม ยอมไป ดำแล้วคันหนึ่ง อ๋อ จานโอ แต่ให้มีกองดินอยู่แล้ว เราถอยเทนี่ ถอยเทได้เลย ไม่ใช่ปัญหาครับ เทได้ มันไม่เสียว แต่เที่ยวแรกเนี่ย โอ้โห คนดูก็ลุ้น เดินหน้าโยกครับ จานโอ อันนี้ผมอยู่ข้างในแมคโครนะครับ ก็ถ่ายไปไกลๆ แม่มอสทำไม ตัดกิ่งไม้ <laughs> แม่มอสตัดกิ่งไม้ จอดตัดกิ่งไม้ครับ อ๋อ อ๋อ อยู่บนแมคโครก็ลุ้นอยู่ ลึกด้วยนะ คลองนั้นไม่ใช่ธรรมดานะ นี่ครับ สกอร์ ก็จะเพิ่มให้แกเรื่อยๆอยู่ใส่ดินก็ประมาณ 3-4 บุ้งกีอะไรแบบเนี้ย อ๋อ มอสเขาตัดยูคา ติดกระจก ต้นไหนพอตัดก็ตัดเลยแม่มอส แหม เป็นกรมทาง ก็หน้างานก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยดินให้ขุดแค่เนี้ย ครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ย แล้วก็ไปหาทาง มัน ก็จะตักไป เราไม่ได้เอาไอ้ ตัวติดกระจกมา ถ้าเอาตัวติดกระจกมาเราจะได้ติด แล้วก็ทำงานไปด้วย คิดอยู่แต่เวลาออกมาก็ออกมาเลยลืม เอามาแล้วมา เห็นแต่ฟันมุ้งกีเลย ปึ้ง แกเป็นครูเกษียณครับ ครูเกษียณแกก็มีที่แกก็เนาะที่แกก็ทำไป ครูเกษียณ กินเงินเดือน อ่ะ นี่ก็ใส่ประมาณนี้แหละครับ ถ้างั้นรถมันไปไม่ได้ ก็ใส่พอแค่รถไปได้นะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าทอยดิน ทอยดินขนานแท้ ก็ใส่ประมาณนี้แหละ มา จารย์โอนี่ จารย์โอ ไป นี่ใส่แค่นี้ก็พอดี ใส่พอวิ่งได้ ใส่เยอะนี่จมเลยนะครับเนี่ย ทางเนี่ย สมมุติว่าใส่เหมือนกับวิ่งขายหรือวิ่งอะไรเนี่ย ใส่ปุ๊บรถออก รถขยับตัวจมเลยปุ๊บเลย แต่นี้ใส่แค่นี้ไม่เป็นไรครับ ไม่จมหรอก ไปเรื่อยๆ เอา บอส แล้วดำเลย อ๋อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม